เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2566 สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช โดยศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ หรือ MTEC ร่วมกับกรมการขนส่งทางบก แถลงเปิดตัวแบบมาตรฐานอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้ายของรถบรรทุก เกิดจากความร่วมมือระหว่างทีมนักวิจัย MTEC สวทช และสำนักวิศวกรรมยานยนต์ กรมการขนส่งทางบก ที่ดำเนินโครงการศึกษาแนวทางการจัดทำแบบมาตรฐานของอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้ายของรถบรรทุก เพื่อรองรับการจัดทำร่างประกาศกรมการขนส่งทางบก เรื่องการกำหนดคุณลักษณะ ขนาด ประสิทธิภาพ ตำแหน่ง และเงื่อนไขในการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้ายของรถที่ใช้ในการขนส่งสัตว์หรือสิ่งของ
จริงๆแล้วมันก็มีมาตรฐานสากลที่มีอยู่นะครับซึ่งเราสามารถเอาบังคับใช้ได้แต่เรามองว่าการนำมาตรฐานสากลมาบังคับใช้แล้วเราไม่พัฒนาอุปกรณ์หรือเทคโนโลยีในบ้านเราเลยเนี่ยเราก็จะเสียเปรียบทางการค้านะครับเราก็เลยหารือกับทาง MTEC ว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่เราจะศึกษาเพื่อพัฒนาอุปกรณ์พวกนี้ขึ้นมาให้ใช้ในบ้านเราซึ่ง MTEC ก็นำความรู้ด้านวิศวกรรมมาใช้พัฒนาแล้วก็สร้างโมเดลตัวอย่างให้เรานะครับว่าอุปกรณ์ป้องกันที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลเนี่ยจะต้องเป็นยังไงหลังจากนั้นกรมการขนส่งทางบกก็พยายามพิจารณาและกำหนดเป็นเงื่อนไขซึ่งเราเองก็เตรียมที่จะออกประกาศการบังคับอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างด้านท้ายคาดว่าน่าจะออกภายในเดือนพฤษภาคมนี้โดยที่จะเริ่มมีผลในต้นปีหน้า
สำหรับโครงการศึกษาและการออกแบบอุปกรณ์ดังกล่าว กรมการขนส่งทางบกมีเป้าหมายที่จะลดปัจจัยเสี่ยงการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุของรถบรรทุก เนื่องจากพบสถิติการเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ในลักษณะชนและมุดเข้าไปด้านท้ายของรถบรรทุก และอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนและลอดเข้าไปด้านข้างของรถบรรทุก มีจำนวนไม่น้อยกว่า 60 ครั้งต่อปี
เราจะเริ่มกับรถที่จดทะเบียนใหม่ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราจะประเมินผลในช่วงปีหรือ2ปีว่าพอเกิดอุบัติเหตุแล้วมันช่วยลดอัตราการตายได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งถ้ามันชัดเจนว่าสามารถลดได้จริงเราก็จะเดินเฟส2ต่อในการบังคับกับรถทุกคันตอนนี้เราก็อาจจะเห็นเนาะในรถเก่าบางคันก็มีอยู่แล้วนะแต่เราไม่รู้ว่าที่มีอยู่เนี่ยแข็งแรงไหมถ้าเขาไม่แข็งแรงพอชนเข้าไปก็เหมือนกับไม่มี
ภายในงานแถลงข่าวครั้งนี้ยังมีการจัดสัมมนาชี้แจงแนวทางการศึกษาวิจัยและการออกแบบอุปกรณ์ พร้อมเปิดรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการเดินรถบรรทุก และผู้ผลิตชิ้นส่วนรถบรรทุก รวมทั้งจัดแสดงตัวอย่างอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้ายของรถบรรทุก ซึ่งทีมนักวิจัย MTEC สวทช ออกแบบตามมาตรฐานสากล และจัดทำแบบเชิงวิศวกรรมไว้มากถึง 90 แบบ
การออกแบบก็ต้องคำนึงถึงว่า 1 คือความปลอดภัยเนาะเป็นหลักการสากล 2 เนื่องจากรถมีหลายแบบนะครับเราใช้เทคนิคทางวิศวกรรมออกแบบมาในจำนวนเยอะเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการเลือกใช้ได้เหมาะสม ถัดมาเราก็มองถึงวัสดุว่าต้องง่ายต่อการจัดซื้อจัดหา อีกเรื่องหนึ่งเราก็มองเรื่องของน้ำหนักสุดท้ายเนี่ยเราก็อยากได้แบบที่ใช้งานได้จริง ผลิตได้จริง บวกกับต้นทุนที่เหมาะสมครับ
สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อเข้าไปศึกษารายละเอียดโครงการ หรือเข้าไปเลือกแบบอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้ายที่เหมาะสมกับลักษณะของรถบรรทุกแต่ละประเภทได้ นอกจากนี้ สวทช ยังมีโปรแกรมสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม หรือ iTAP พร้อมให้คำปรึกษาและสนับสนุนทุนให้กับผู้ประกอบการที่สนใจผลิตตามแบบมาตรฐาน
แบบวิศวกรรมต่างๆเนี่ยเป็นแบบที่สำเร็จแล้วนะครับประกอบด้วยชิ้นส่วนต่างๆที่สามารถไปทำตามได้เลยผู้ประกอบการจะมีรถลักษณะแบบไหนนะครับเราออกแบบไว้รองรับถึง7ลักษณะที่อยู่ในประกาศกรมการขนส่งทางบกเบื้องต้นเลยตัวอุปกรณ์เนี่ยได้รับความแข็งแรงนะครับรองรับมาตรฐานสากลที่มีอยู่นะครับคือ UN R58 และ R73 นะครับ
เราสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมของตัวรถ หรือว่าสุดท้ายถ้าบริษัทมองว่าดีไซน์ที่เราทำไว้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมกับรถของเขา เขาสามารถที่จะออกแบบของเขาเอง แล้วก็เอามาให้สวทช.หรือ MTEC เนี่ยช่วยประเมินทดสอบในระบบคอมพิวเตอร์ได้ ถ้าความมั่นคงแข็งแรงเป็นไปตามที่กรมการขนส่งทางบกกำหนดไว้ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน
อย่างไรก็ตาม โครงการศึกษาวิจัยและการออกแบบอุปกรณ์ดังกล่าว จะมีส่วนช่วยลดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมการผลิตรถบรรทุกให้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่พัฒนาภายในประเทศ จะช่วยยกระดับและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการได้อย่างแท้จริง
การดำเนินการทั้งหมดของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นการที่เราเอามาตรฐานมาวางแล้วทุกคนก็เอาไปใช้นะครับเรามองว่ามันจะต้องมีการพัฒนาในประเทศนะครับเพื่อให้เกิดภาพรวมของเศรษฐกิจ โครงการนี้จะเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่เราสามารถที่จะเชื่อมวิชาการเข้ากับภาครัฐได้ และสามารถนำมาใช้ได้จริง